จะไม่เสียดายหรอครับ หมายถึงท่านบุตรีนะครับ ก็ท่านดยุคเคยกล่าวว่าผู้หญิงในอุดมคติของท่านคือผู้ที่สามารถสนทนาเรื่องดาบกับท่านได้ไม่ใช่หรอครับ อย่ามัวพูดเพ้อเจ้อ เรียกรถม้ามาเร็วเข้า ผมเรียกรอไว้แล้วครับ เดี๋ยวก็คงมา ในเมื่อเธอเคยฝึกดาบมาเป็น10 ปี เป็นไปได้ไหมครับว่าเธอจะเป็นคู่ประลองของท่านได้ เลดี้จะเป็นปรมาจารย์ดาบได้ยังไงกัน เปล่าครับ ผมก็แค่เปรียบเทียบ ทำไมต้องจริงจังขนาดนี้ด้วย ปรมาจารย์ดาบอันดับหนึ่งแห่งจักรวรรดิ แต่ฉันคิดว่าเลดี้คงจะเปลี่ยนแผนของเธอแล้ว ถึงได้เรียกร้องความสนใจจากฉันด้วยวิธีนี้ เธออาจจะแค่ตัดใจจากท่านได้แล้วหรือเปล่าครับ ทั้งที่ที่ผ่านมาเธอเอาแต่ไล่ตามฉันทั้งวันเนี่ยนะ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นยังเป็นไปได้ แล้วทำไมถึงคิดว่าการตัดใจเพียงชั่วครู่จะเป็นไปไม่ได้ล่ะครับ ก็จริงนะ ถ้าจะบอกว่าเธอทำลงไปเพราะเรียกร้องความสนใจ มันก็มีจุดแปลกๆอยู่ จากรายงานของโครกาว่า พฤติกรรมช่วงนี้เธอเปลี่ยนไปมาก สัปดาห์ที่แล้วเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตามหาแผนรับมือที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดแบบที่เคยเกริ่นไว้จริงๆ ท่านดยุค ตรงนี้คนอยู่เยอะ อย่ากระโตกกระตาก รถม้าอยู่อีกไกลไหม มาพอดีเลยครับ ตรงนั้นครับ <sighs> ท่านดยุคครับ นี่ยา เออ ค่อยยังชั่ว คือว่า อะไร คือว่าเลดี้ลิเลียนครับ บางทีเธออาจจะมีพลังนั่นอยู่ก็ได้นะครับ อะไรนะ สายเลือดซิลคิเซียจะได้รับพรจากรุ่นสู่รุ่นไม่ใช่หรอครับ หากหมั้นหมายกับเลดี้ลิเลียนอาจจะ ไม่หรอก ฉันว่าไม่น่าใช่ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นพวกเขาคงไม่เงียบขนาดนี้หรอก คงรีบป่าวประกาศเพื่อเปลี่ยนสายจูงใหม่ให้ฉันไปแล้ว หรือถ้าเป็นแบบนั้นจริง ฉันคงปฏิเสธ ฉันยอมพึ่งยาไปทั้งชีวิตดีกว่าโดนพวกซิลคิเซียมาล่ามคอ คงต้องขอยาเพิ่ม ไปที่สมาคม สมาคมเวทมนต์ ท่านลีอาจะไม่อยู่สักพักค่ะ คงไม่อาจมาพบท่านได้ เช่นนั้นวันที่สามารถเข้าพบได้เร็วที่สุดคือ สักครู่นะคะ อะ วันที่เร็วที่สุดที่จะนัดพบคือวันที่คู่หมั้นของท่านดยุคเรสติจองไว้ ใครนะ แล้วจองไว้ด้วยเรื่องอะไร ท่านบุตรีดยุคไซคีซิลคิเซียนัดไว้สำหรับการปรึกษาเกี่ยวกับดินแดนตระกูลดยุค เอ๊ะ เอ๊ะ กฎของสมาคมคือไม่เปิดเผยข้อมูลของแขกต่อผู้อื่น ไม่ใช่หรือเปล่านะ อุ๊บ ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ฉันทำพลาดไปแล้วค่ะ คิดซะว่าเมื่อครู่ท่านไม่ได้ยิน เธอนัดพบกับลีอา นักเวทธาตุน้ำแข็งเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับเหตุสัตว์ประหลาดทางเหนือ แทนที่จะเป็นนักเวทไฟงั้นเหรอ ทุกคนต่างก็รู้กันดีถึงข้อห้ามในการใช้เวทมนต์น้ำแข็งกับสัตว์ประหลาดทางเหนือ เนื่องจากสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่มีคุณสมบัติด้านความเย็นหรือน้ำแข็ง พวกมันสามารถดูดซับเวทน้ำแข็งจนขนาดตัวสูงใหญ่และดุร้ายขึ้น ทำให้สัตว์ประหลาดแข็งแกร่งขึ้น ยืดระยะเวลาการหมั้น ตัดใจได้ขอถอนหมั้น คิดหนัก ไอโซเลต ครับ ฉันคงต้องไปพบกับเลดี้ไซคีอีกรอบ ช่วยหาวันว่างให้ที <sighs> ดีล่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันเอาแต่ฝึกฝนโดยลำพัง ไม่ได้ประลองกับคนอื่นนานแค่ไหนแล้วนะ การประลองครั้งสุดท้ายคือเมื่อ1 ปีก่อน ตอนที่อิซาเรียกให้ฉันไปทดสอบทักษะดาบ มันเหนื่อยมาก เอ๊ะ เหนื่อย ที่ฉันต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะไม่เอาชนะเขา ต่อให้อิซาจะจับสังเกตได้เพราะฉันเล่นไม่เนียน หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยให้ฉันเป็นคู่ประลองอีกเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่อาจยกดาบใส่น้องสาวผู้บอบบางได้ เอาชามาวางไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ แล้วฉันก็เททิ้งทุกวัน เออ ท่านอิซาให้นำชามาให้ ดื่มแล้วก็สำนึกไว้ด้วยนะคะ หน้าไม่อายเลยจริงๆ ก็คนมันไม่มีสมองนะ ดูจากบรรยากาศ เลน็อกคงเอาคำพูดของฉันมาบิดเบือนตามอำเภอใจอีกแล้ว อีซาขอให้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เป็นแบบนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ มารวมตัวกันทำไม หรือว่ารู้ข่าวกันแล้ว ไซคีบอกว่าอยากจะประลองดาบกับพวกนายสักคน <laughs> ถ้าผมทำเลดี้บาดเจ็บก็แย่สิครับ เธออยู่ในช่วงรับโทษเพราะงั้นตอนนี้เธอจึงไม่ใช่บุตรีดยุค อีกอย่างเจ้าตัวเป็นคนเอ่ยปากเองต่อให้ต้องทำเธอบาดเจ็บก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร มีใครอาสาจะประลองกับเธอไหม ให้คิดว่าไม่ใช่บุตรีดยุคงั้นเหรอ แต่ว่ามันก็ จะให้เป็นคู่ต่อสู้ได้จริงเหรอ หากท่านอนุญาตผมขออาสาประลองกับท่านไซคีครับ ไอเดน ท่านไอเดน ฝากตัวด้วยนะครับ ฉันจำคนคนนี้ได้ เขาเป็นขุนนาง ขอฝากตัวด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครก็ไม่ต่างกัน ฉันแค่ต้องแสดงให้เห็นความสามารถที่แท้จริงของตัวเองก็พอ